ก็ เวลาตอนนี้ก็เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ก่อกองไฟกันก่อนแล้วกัน แล้วก็ ค่อยจะไปใส่อีกรอบนึงนะครับ นู่นนะไอ อาหารเราไม่ใช่อาหารเรา <laughs> อาหารปู แต่สักพักเดี๋ยวจะกลายเป็นอาหารเรา จะไปใส่อีกรอบนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะก่อกองไฟก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะมาพูดถึง การก่อไฟในป่านะครับ เล็กๆน้อยๆเนาะ <laughs> คือป่าหน้าฝนเนี่ยไม้ฟืนมันจะค่อนข้างเปียกนะครับ การมาเดินป่าเนี่ย ก็ควรจะต้องเตรียมตัวมาดีนะครับ คือมาทุกครั้งเนี่ยผมก็จะเตรียมตัวมาอย่างนี้นะ เราจะต้องเตรียมเชื้อเพลิงมาด้วยนะครับ ผมใช้นี่นะครับ คือเมื่อวานเนี่ย ตรงนี้มันฝนตกนะครับ ผมก็รู้แล้วแหละว่ามาช่วงนี้ก็มันจะชื้นๆอย่างเงี้ย ฟืนก็เปียกอย่างเงี้ย ผมจะใช้เศษผ้ามานะครับ แล้วก็มีนี่ตัวเชื้อเพลิงนะครับ มันจะทำให้เราก่อไฟได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เป็นน้ำมันเนาะ ดีเซลเนาะ ดีเซลก็ นิดนึง ก็มันมีน้ำมันพืชเก่าด้วย ผมก็ใส่น้ำมันพืชผสมมา แล้วก็ใช้ไอตัวเบนซิน นิดนึง แต่ใส่ไม่เยอะหรอก มันก็จะพอมี เศษผ้าก็จะเหมือนไส้ตะเกียงนะครับ มันก็จะทำให้เราก่อไฟได้ง่ายขึ้นเนาะ อ่ะเพื่อน เอานี้ใส่หน่อย ราดมันเข้าไป เราควรจะวางไว้ใต้ไม้ดิ ราดเข้าไป ไฟแช็กเราอยู่ไหนวะ ราดกัน มีละไฟแช็กอยู่นี่ ใส่ไปให้มันชุ่ม เหมือนไส้ตะเกียงเลย เอาละ เชื้อไม้ไผ่นี่ก็ชื้นนะครับเนี่ย ชุ่มๆเลยแหละ แต่ก็ นะ รับรองติดนะครับ สูตรนี้ ใช้มานานปีละ เวลาเข้าป่าเข้าดงเวลาหน้าฝนนะครับ ชื้นๆ เดี๋ยวเราค่อยเอาเศษไม้ไผ่มาใส่ เพราะว่าไม้ไผ่มันจะติดไฟง่ายนะครับ แล้วค่อยเอาไม้ฟืนจริงๆมาใส่ อ่ะ เอาไฟแช็กกับผมนะครับ โอ้อย่าไหม้คิ้วกันนะ วับ นี่เป็นไงล่ะ โม้ไว้ซะเยอะมันไม่ติดซะเลย ติดอยู่เว้ย
ถึงยัง ได้อยู่
ใส่ตะเกียงเลยนะ อย่าไปลาดดีละลาดได้ไหม้ตาเจ้าของเลย อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวสักพักก่อกองไฟแล้วก็ ค่อย เตรียมเนาะที่จะจัดหุงหาอาหารกินกันรอบดึกก่อน แล้วก็ ไปใส่ปูกลับมาค่อยมาทำอาหารเนาะนะ โอ้ติดง่ายนะครับ วิธีนี้เนาะ เป็นชุดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เข้าป่าต้องเตรียมตัวดีๆนะครับ ไม่ใช่ มานั่งเอาไม้สีกันแล้วว่าก้อนหินเคาะกันนี้ <laughs> ไม่ใช่แบกิวเนาะ <laughs> อันนั้นปล่อยแบกิวเขาทำไปเถอะ <laughs> สุดยอดนะฮะ ติดแล้ว ขนาดไม้ไผ่ชื้นๆนะฮะ สูตรนี้นี่เผาช้างได้เป็นตัวแล้วนะ <laughs> กองไฟใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห โอ้นี่อุปกรณ์ที่เราจะหลามกินเนาะเรียบร้อยแล้วอันนี้นี่ที่จะใส่นะแทนถ้วยชาม โก้ไหมฮะโก้เท่จ้าบเลย
แจ๋ว
<laughs> เดี๋ยวเราหลามอะไร
<laughs> ไม่รู้เดี๋ยวเป็นความลับความลับมา
<laughs> เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวลามสู่เรารู้ครับ
<laughs> เดี๋ยวหลามสุกเดี๋ยวรู้ เป็นไงล่ะเป็นไง สุกหรือไทยร่วมวงเฮฮา <laughs> รอบกองไฟกันก่อนหน่อยไหมก่อนจะกลับเนี่ย
นะครับ ยอดเลย
<laughs> โอ้ร้อนเลยแหละ
ร้อนเลยครับ
อากาศก็ค่อนข้างหนาวเย็นนะครับคืนนี้ เพราะมันมีธารน้ำไหลตลอดคืนนะเนาะ <laughs> โอ้โห ตกอกตกใจนะคือเมื่อกี้บั้งไม้ไผ่มันแตกนะมันระเบิดนะครับคือเราเอามาลองตรงนั้นเนาะ สำหรับพาดบั้งหลามเนี่ยโอ้โหระเบิดตุ้มเลยอ่ะ โอ้น่ากลัวไฟลุกโชนเลย โอ้ยหอมแล้ว อันนี้หลามอะไรครับ เราดูเนาะ
รอดูครับรอดู
<laughs> เมนูเด็ดเมนูเด็ด
อร่อยแน่นอนครับ
อร่อยแน่นอน
ค่ำคืนนี้